วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึง เรื่องนี้นะครับ ชีวิตแห่งการสารภาพบาปสำคัญต่อการเติบโตและรับพระพรนะครับเราพูดถึงการเป็นคริสเตียนที่เติบโต เราจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆก็คือชีวิตแห่งการสารภาพบาปนะครับการสารภาพบาปเป็นส่วนที่สำคัญมากช่วยให้เราเติบโต เป็นคริสเตียนที่เติบโตขึ้นข้อพระคัมภีร์วันนี้นะครับผมเอามาจาก1ยอห์นบทที่8ข้อ1ยอห์นนะครับบทที่1ข้อ8ข้อ9บอกว่าอย่างนี้ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกลวงตนเองและความจริงไม่ได้อยู่กับเรา ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญาและมีความเที่ยงธรรมฉะนั้นพระองค์จะยกโทษบาปแก่เรา และชำระเราให้พ้นจากความไม่ชอบธรรมทั้งปวง มาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับ ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกลวงตนเองและความจริงไม่ได้อยู่กับเราถ้าเกิดดูพระคัมภีร์ท่อนนี้เนี่ยเห็นว่าก็มีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรามีความบาปนะครับเรามีความบาปประเด็นที่2เรามักจะหลอกตนเองเรื่องความบาปของเรานะครับประเด็นที่2ก็คือว่าเราเนี่ยมักจะหลอกตนเองเรื่องความบาปของเราเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเราทำอะไรที่เป็นการหลอกลวงตนเองเรื่องความบาปของเราและขอพูดถึงเรื่องความบาปก่อนนะครับความบาปคืออะไรเอ่ย ความบาปคืออะไรบาปคือไม่ดีเท่ามาตรฐานของพระเจ้านะครับบาปเนี่ยคือไม่ดีเท่ามาตรฐานของพระเจ้าเราไม่มีวันที่จะดีได้ถึงมาตรฐานของพระเจ้าเพราะว่าเรากับพระเจ้าเนี่ยอยู่ในธรรมชาติที่ต่างกันเรากับพระเจ้ามีธรรมชาติที่ต่างกันผมยกข้อพระคัมภีร์มา2ข้อนะครับสดุดีบทที่5 11ข้อ5เกี่ยวกับเราดูเถิดข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่วช้าและมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในความบาปเพื่อเป็นการไม่คนอื่นจะไม่ว่ามีเด็กคนว่าไปว่าลูกคนอื่นก็เลยเอารูปผมเองมาประกอบข้อนี้นะครับดูเถิดข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่วช้าและมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในความบาปดังนั้นเนี่ยเราทุกคนเกิดมาเราก็มีธรรมชาติบาปติดตัวมาอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ แต่พอเรามาพูดถึงธรรมชาติของพระเจ้าซึ่งต่างกับเราอย่างสิ้นเชิงเนี่ย ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ21พระเจ้าให้พระองค์ผู้ไม่เคยกระทำบาป ให้มาเป็นเครื่องสักการะเพื่อลบล้างบาปของเราพระเยซูเคยทำบาปไหมเอ่ย ไม่เคย เราเนี่ยเกิดมาในความบาปแต่ว่าพระเยซูเนี่ยมีธรรมชาติที่ต่างจากเราพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่เคยทำบาปเลย เพราะอะไรเอ่ยในวิวรณ์พูดถึงพระเจ้าว่าอย่างนี้นะครับบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์คือพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้า เราก็จะเห็นธรรมชาติของมนุษย์กับพระเจ้าที่ต่างกันไหมเอ่ยธรรมชาติของพระเจ้าพระองค์บริสุทธิ์ ธรรมชาติของมนุษย์ บาป เมื่อเราอยู่ในท้องแม่แม่ของเราก็ตั้งครรภ์เราในความบาปเราก็กำเนิดมาในความบาปดังนั้นธรรมชาติของเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติบาปแต่ธรรมชาติของพระเจ้าเนี่ยเป็นธรรมชาติของความบริสุทธิ์ในพระองค์ไม่มีบาปเลยพระองค์ทำบาปได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าพระองค์บริสุทธิ์ เราทำบาปได้ไหม ง่ายมากเป็นธรรมชาติของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย บาปคืออะไรบาปคือไม่ดีเท่ามาตรฐานของพระเจ้า คำว่าบาปคือเราดีไม่ถึงดีไม่เท่ามาตรฐานของพระเจ้าแต่เราจะดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าได้ไหม ไม่ได้เพราะธรรมชาติของเรามัน บาปธรรมชาติของพระเจ้า บริสุทธิ์จะเห็นว่าธรรมชาติของพระเจ้าก็ต่างกับเรามากและเมื่อบาปคือดีไม่ถึงมาตรฐานของพระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าได้แล้วจะไม่บาปเพราะว่าแค่ธรรมชาติเนี่ยมันก็ต่างกันแล้วนะครับผมมีตัวอย่างอยากยกให้พี่น้องเห็นว่า อะไรบ้างในโลกนี้ที่เราไปถึงมาตรฐานของเขาไม่ได้อะไรบ้างในโลกนี้ที่เราไปถึงมาตรฐานของเขาไม่ได้เพื่อจะให้พี่น้องพอจะเข้าใจว่าถ้าเราอยากจะไปถึงมาตรฐานของพระเจ้าเนี่ยมันยิ่งยากกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับมันจะยิ่งยากกว่านั้นเข้าไปอีก ใครชอบบอลบ้างเนี่ย โอ้โกงบอลนะครับเดี๋ยวชอบบอล เราคิดว่า เราที่อยู่ในห้องเนี้ยที่ชอบเตะบอลเนาะ มันจะไปถึงมาตรฐานของลิเวอร์พูลได้ไหม จะมีไหมที่เราจะฝึกให้ตายแค่ไหนวันหนึ่งคงจะไปยืน กองหลังตัวรับคู่กับเจอราร์ดอะไรเงี้ย มันไม่มีทางใช่ป่ะมันจะมีใครไหมที่เราจะไปถึงมาตรฐานของบาร์เซโลนาอย่างเงี้ย อะไรดีแม็กฝึกแค่ไหนแม็กจะไปยืนหน้าคู่กับเมสซี่อะไรเงี้ยมันจะมีวันไปถึงไหม แป๊บพี่นึกปั๊บไปถึงไหม ไม่ถึงมันไม่มีวันที่เราจะไปถึงมาตรฐานของลิเวอร์พูลหรือบาร์เซโลนาจริงๆแล้วยังไม่เคยมีคนไทยคนไหนนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะไปถึงมาตรฐานของลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนาเลย แต่ว่าจะไปถึงมาตรฐานของพระเจ้าเนี่ยมันยากกว่านั้น หลายเท่านะครับ หลายคนเป็นผู้หญิงชอบว่ายน้ำเนาะลอเรนเอ๋นะครับชอบว่ายน้ำ ถ้าอยากได้มาตรฐานเหรียญทอง โอลิมปิกหญิงฟรีสไตล์ เราต้องว่าย50 เมตรฟรีสไตล์เนี่ยต่ำกว่ากี่วิรู้ไหม10 วิ คือเพราะว่าคนที่ได้เหรียญทองเขาว่ายแค่9 วิกว่า10 วิเกิน10 วิเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเหรียญทองของโอลิมปิก จะมีวันที่เราไปถึงมาตรฐานเหรียญทองโอลิมปิกไหม ไม่มี แต่ไปถึงมาตรฐานของพระเจ้าเรื่องความดีก็ยากยิ่งกว่านั้นอีกก็ยากยิ่งกว่านั้นอีก หลายคนชอบวิ่งบีชอบวิ่ง รู้ไหมว่า โอ๊ยขอโทษผมพูดผิด จริงๆแล้ว ว่ายน้ำหญิง50เมตรเขาว่ายกัน25วิ25วิเพราะว่าเหรียญทองเขาได้กัน24วิใช่ไหมเหรียญทองปีที่แล้ว ผู้ที่ได้เหรียญโอลิมปิกที่แล้วที่ลอนดอนเขาได้กัน24วิกว่าๆดังนั้น50เมตรหญิงฟรีสไตล์เนี่ยมาตรฐานเหรียญทองมันคือไม่เกิน25วิเพราะว่าเขาได้กันที่24วิกว่าถ้าเราว่ายเกิน25วิเนี่ยเราหมดโอกาสได้เหรียญทองโอลิมปิกฟรีสไตล์หญิง50เมตรละดังนั้นนะครับมาตรฐานของเหรียญทองโอลิมปิกฟรีสไตล์หญิง50เมตรคือไม่เกิน25วิ อ่ะถ้าเราเป็นนักวิ่ง100เมตรอยากจะได้เหรียญทอง100เมตรมาตรฐานมันอยู่ที่ไม่เกิน10วิ เพราะว่าคนที่ได้เหรียญเนี่ยเขาวิ่งกันที่9วิกว่าถ้าเราวิ่งเกิน10วิเนี่ยเราไม่ถึงมาตรฐานเหรียญทองโอลิมปิกแล้วจะเห็นว่าเราที่นี่เนี่ยไม่มีทางไปถึงมาตรฐานเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางไปถึงมาตรฐานว่ายน้ำ50เมตรฟรีสไตล์โอลิมปิกไม่มีทางไปถึงมาตรฐานของลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนา ยิ่งกว่านั้นหลายร้อยเท่าเราไม่มีทางไปถึงมาตรฐานความดีของพระเจ้า เพราะว่าโดยธรรมชาติพระเจ้าบริสุทธิ์และเราก็มีความบาปนะครับเราอาจจะไปถึงมาตรฐานความดีของสังคมเราไม่เคยขับรถเร็วเกินผมก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่าโดนถูกจับฝ่าไฟแดงอะไรอย่างนี้ เราอาจจะไม่เคยโกงใครไม่ทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนเราอาจจะไปถึงมาตรฐานความดีของสังคมแต่เราไม่มีวันไปถึงมาตรฐานความดีของพระเจ้าเราไม่มีวันไปถึงจุดที่ดีพอเท่ากับมาตรฐานของพระเจ้านะครับ แต่ทีนี้ประเด็นที่เราเพิ่งอ่านไปนะครับ ในพระคัมภีร์ โอเค ประเด็นที่สองเรามักจะหลอกตนเองเรื่องความบาปของเรา พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกลวงตนเองและความจริงไม่ได้อยู่ในเรา เราเนี่ยมีความบาปแน่นอนเพราะว่ามาตรฐานความดีของพระเจ้าก็สูงมากๆเราไม่มีวันไปถึงดังนั้นเราก็ มีธรรมชาติบาปแล้วก็ทำบาปแต่เรามักจะหลอกลวงตัวเราเองในเรื่องความบาปของเรา เราลองคิดดูพอเราคิดถึงปัญหาใช่ไหมปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ยปัญหาต่างๆในชีวิตปัญหานั้นปัญหานี้เราคิดว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากใครมากกว่ากันเอ่ยคนอื่นหรือว่าฉัน คนอื่นถูกไหมคิดถึงปัญหาต่างๆนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามักจะคิดว่าปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากคนอื่นมากกว่าฉันเวลารถเสีย ทำไมโตโยต้ามันสร้างมาไม่ดีเนี่ย ไปออกจากอูมาใช่ไหมยางแตกทำไมมิชลินทำยางห่วยอย่างนี้ แต่เราไม่ค่อยจะมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยอ่านคู่มือในการศึกษาดูแลรถไหมเราเคย ศึกษาเรื่องรถเพื่อจะดูแลรถอย่างถูกต้องไหมเอ่ยใช่ไหม หรือบางทีพอ พอลูกเรามีปัญหาพ่อแม่บอกว่าใครไม่ดีเอ่ย ลูกไม่ดีพ่อแม่มักจะไม่ค่อยมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพ่อแม่เองอาจจะให้เวลาลูกไม่พออาจจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีก็ได้ ดังนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเราเองเมื่อเรามองไปที่ปัญหาเรานึกถึงปัญหาความรู้สึกแรกคือปัญหาเนี่ยมันเกิดจากคนอื่นใช่ไหม มากๆเกิดจากเรานิดเดียว อันเนี้ยมันสะท้อนว่า เราเนี่ยมักจะหลอกลวงตัวเองเรื่องความบาปของเราเพราะจริงๆแล้ว เราก็เป็นส่วนของปัญหาไหม เราก็เป็นส่วนของปัญหาด้วยแต่เมื่อเรามักจะคิดว่าเรามีแนวโน้มที่จะคิดว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากคนอื่นมันสะท้อนว่า เราเนี่ยมักจะหลอกลวงตัวเองเรื่องความบาปของเรา เมื่อพระเจ้าสั่งอาดัมเอวานะครับว่า อย่ากินผลไม้ อาดัมกินไหมเอ่ยอาดัมก็กินเอวาก็กินนะครับ อาดัมก็บอกงี้ ชายนั้นทูลว่า หญิงซึ่งพระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์นั้น นางได้ส่งผลจากต้นไม้ข้าพระองค์จึงรับประทานครับถ้าเกิดเราเอา color code มาใส่จะเห็นว่าได้บุคคลหรือใครเนี่ยสองคนที่ผู้ชายกล่าวถึงหญิงซึ่งพระองค์ทรงประทานให้อยู่กับข้าพระองค์นั้นนางได้ส่งผลจากต้นไม้ข้าพระองค์จึงรับประทานผู้ชายเนี่ยเขาโทษบุคคลกี่บุคคลเอ่ย สองบุคคลคือผู้หญิงและ พระเจ้า จะเห็นว่าโดยธรรมชาติบาปของมนุษย์เนี่ยเรามักจะคิดว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากเราเกิดจากคนอื่นเรามีความโน้มเอียงที่คิดอย่างนี้ เราจึงหลอกลวงตัวเราเรื่องความบาปของเรานะครับ แต่ว่าในหนึ่งยอห์นที่เราได้อ่านไปถ้าเราบอกว่าเราไม่มีความบาปเรากำลัง โกหกตัวเองเรากำลังหลอกลวงตัวเองและความจริงก็ไม่ได้อยู่กับเราครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราหลอกลวงตัวเองใช่ไหมว่า เราไม่มีบาปหรือเรามีบาปน้อยคนอื่นมีบาปมากเมื่อเราหลอกลวงตัวเองว่าปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจากเรามันเกิดจากคนอื่น เมื่อเราหลอกลวงตัวเองเนี่ยสามสิ่งจะเกิดขึ้นกับเรานะครับอันแรกการไม่สารภาพบาป ใช่ไหม อันที่สองการไม่เติบโตเพราะว่าเมื่อเราไม่สารภาพบาปเราก็ไม่ยอมรับว่าเรามีปัญหาเมื่อเราไม่ยอมรับว่าเรามีปัญหาเราก็ไม่อยากจะแก้ไข เมื่อเราไม่อยากแก้ไขพระเจ้าก็ไม่อยากช่วยเราแก้ไขเราก็ไม่เติบโตขึ้น และเมื่อเราไม่เติบโตขึ้นเนี่ยผมก็เห็นว่าคริสเตียนก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้ท้อใจที่พระเจ้าไม่ให้สิ่งที่เราขอ จริงๆเราก็รู้สึกว่าเราท้อใจที่เราขอแล้วพระเจ้าไม่ให้ ทำไมขอสิ่งนี้พระเจ้าไม่ให้ ทำไมขอพระเจ้าแก้ปัญหาพระเจ้าไม่แก้ให้แต่ถ้าถามพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าอยากจะแก้อะไรเอ่ย อยากจะแก้ตัวเจ้าก่อน เพราะว่าพอเราไม่สารภาพบาปใช่ไหมเราไม่อยากแก้ไขเราก็ไม่เติบโตเราขอให้พระเจ้าแก้ให้บางสิ่งแก้ปัญหาให้เราขอให้พระเจ้าประทานสิ่งนี้กับเราพระเจ้าก็ไม่อยากจะทำให้เพราะว่าพระเจ้าอยากจะแก้ไขเราก่อนนะครับ ข้อพระคัมภีร์ในท่อนต่อมานะครับบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญาและมีความเที่ยงธรรมฉะนั้นพระองค์จะยกโทษบาปแก่เราและชำระเราให้พ้นจากความไม่ชอบธรรมทั้งปวง ข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปพระเจ้าจะยกโทษบาปให้ จริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทำบาปวันนี้แล้วเราไม่สารภาพบาป พระเจ้าจะไม่ยกโทษให้และเราจะตกนรกเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนรกสวรรค์นะครับถ้าเราดูในบริบทเนี่ย1ยอห์นเนี่ย จะรู้ว่าข้อนี้เนี่ย ยอห์นกำลังพูดถึงบาปที่เกิดขึ้นประจำวันถ้าเราขอพระเจ้ายกโทษพระเจ้าก็ยกให้เราไม่ได้กำลังพูดถึง ว่ายอห์นไม่ได้กำลังพูดถึงว่าถ้าเราไม่สารภาพบาปประจำวันเนี่ยเราจะตกนรกไม่ใช่นะครับเพราะว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูเนี่ยการที่เราเชื่อพระเยซูเนี่ยบาปทั้งหมดก็ได้รับการอภัยแล้วเราก็ ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ยอห์นกำลังพูดถึงบาปในชีวิตประจำวันซึ่งทำให้เราไม่เติบโตนะครับซึ่งทำให้เราไม่เติบโต จริงๆแล้ว ถ้าเราไม่สารภาพบาป จะเกิดอะไรขึ้นในข้อคัมภีร์นี้พูดถึงบาปประจำวันที่ทำให้เราไม่เติบโตถ้าเราไม่สารภาพบาปพระเจ้าจะจดจ้องอยู่ที่บาปของเรา พระเจ้าจะอยากจะแก้ไขบาปนั้นให้เรา แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้ เมื่อบาปได้รับการแก้พระเจ้าก็จะไม่ให้ ผมยกตัวอย่างนะครับเหมือนผมเป็นพ่อของนาธาน เมื่อเราเชื่อพระเยซูเราก็ขึ้นสวรรค์ใช่ไหม เราจะทำดีไม่ดีเราก็ขึ้นสวรรค์นาธานเป็นลูกผมเขาจะทำดีไม่ดีเขาก็เป็น ลูกผม แต่ทีนี้เนี่ยข้อพระคัมภีร์นี้พูดถึงบาปในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดนาธานชอบไปตีเพื่อน ผมก็มองใช่ไหมโอ้โหลูกเราชอบไปตีเพื่อนเฮ้ย วันหนึ่งนาธานบอกว่าอยากจะได้ดาบของเล่น ผมจะซื้อให้ไหมเนี่ย ไม่ให้ซื้อให้เพราะรู้ว่าถ้าซื้อให้เขาเขาก็จะเอาไป ตีเพื่อนผมก็จ้องบาปนี้ไว้เขม็งละนาธานเป็นลูกผมแต่เขามีปัญหาเรื่องนี้ เกิดวันหนึ่งเขามาบอกผมพ่อครับผมเสียใจมากที่นาธานไปตีเพื่อนต่อไปนาธานจะไม่ตีเพื่อนอีกผมเป็นพ่อ หัวใจละลาย แล้วผมก็รู้สึกว่านาธานเนี่ยไม่เคยตีเพื่อนเลย ก็จะซื้อ ดาบนี้ให้ถ้าเกิดเห็นว่าเขาตั้งใจจริงๆเหมือนกันเราทำบาปในชีวิตประจำวัน ขอพระเจ้ายกโทษ บอกพระเจ้าด้วยความถ่อมใจว่าอยากจะแก้ไขพระเจ้ารู้สึกไงรู้ไหมเอ่ย พระเจ้าหัวใจละลาย แล้วพระเจ้าก็จะรู้สึกราวกับว่าเราเนี่ยไม่เคยทำสิ่งนั้นเลย พระเจ้าก็เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดพระเจ้าเริ่มเห็นว่าเราอยากจะแก้ไขใช่ไหมพระเจ้าก็ช่วยเราแก้ไขเราเริ่มเติบโตขึ้น อะไรที่พระเจ้าตั้งใจไว้ว่าจะให้พระเจ้าก็จะให้เพราะว่าเราเริ่มได้รับการแก้ไขเราเริ่มเติบโตขึ้นมานะครับ ดังนั้นในสำหรับบาปในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราสารภาพบาปพระเจ้าจะชำระเราให้พ้นจากความบาปทั้งปวงพระเจ้าจะรู้สึกว่า เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นผมพอจะเข้าใจพระเจ้าได้อยู่เพราะว่าพอมีลูกเนี่ยอะไรที่ลูกเคยทำแย่ๆพอมันมาสารภาพขอโทษจากใจผมก็รู้สึกราวกับว่ามันไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนมันไม่ลบมันไม่อยู่ในใจของผมอีกพระเจ้าก็จะลืมบาปสิ่งนั้นที่เราทำไปเลย มาดูพระคัมภีร์สักสองข้อนะครับ ในยอห์นบทที่1ยอห์นนะครับบทที่3ข้อ19ด้วยเหตุนี้เราจึงทราบว่าเรามาจากความจริงในเวลาที่ใจเราตำหนิตัวเราเองเราก็สบายใจได้เมื่ออยู่ต่อหน้าพระองค์นะครับเมื่อใจเราตำหนิตัวเองเราก็สบายใจ ข้อต่อมาถ้าใจเราไม่ตำหนิตัวเองเราก็มีความมั่นใจต่อหน้าพระองค์ดูยอห์นแกพูดงงๆเนาะจริงๆแล้วดูแกมีบุคลิกแบบงงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับ ในข้อแรกเนี่ยยอห์นบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีความบกพร่อง เราก็สบายใจทำไมเราสบายใจเอ่ยเมื่อเราเห็นว่าเรามีปัญหาเราก็ไปสารภาพบาปและเราก็มั่นใจว่าพระเจ้าจะให้อภัยเราดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นข้อบกพร่องเรารู้สึกสบายใจเพราะมันทำให้เราเนี่ยไปสารภาพบาปและเราก็รู้ว่าพระเจ้าจะให้อภัยเราข้อต่อมา ถ้าใจเราไม่ตำหนิตัวเราเองเราก็มีความมั่นใจต่อหน้าพระองค์และเมื่อเราสารภาพบาปแล้วเราก็รู้ว่าพระเจ้าให้อภัยเราเราก็มีความมั่นใจที่จะยืนต่อหน้าพระองค์นะครับดังนั้นในข้อ 19 เมื่อเรารู้จักบาปของเราเราก็ happy เราได้สารภาพบาปข้อ 27 เมื่อเราสารภาพแล้วเราก็มีความสุขเพราะเราได้สารภาพบาปไปแล้วนะครับ เป็นประเด็นที่เราได้คุยกันมาก็คือว่าถ้าเราได้เห็นบาปของเราเองเนี่ยมันดีมากๆมันจะนำไปสู่การสารภาพบาปเราไปสารภาพบาปต่อพระเจ้าขอพระเจ้าให้อภัยบอกพระเจ้าว่าเราจะไม่ทำอีกเราอยากเปลี่ยนแปลงพระเจ้าก็จะช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงเราก็รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อเราสารภาพบาปแล้ว เราเริ่มเห็นพระเจ้าช่วยเราเปลี่ยนแปลงเราเริ่มเห็นชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเราก็มั่นใจเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยจะอยู่กับเราจะนำเราจะอวยพรเรา ดังนั้นนะครับ การสารภาพบาปประการแรกทำให้เรายอมรับว่าเราเนี่ยไม่ดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าในด้านต่างๆ อันที่สองทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงตนเองและพระเจ้าก็จะช่วยเปลี่ยนเราเราก็เติบโตขึ้นอันที่สามทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเรา เมื่อเราสารภาพบาปเรามั่นใจได้เพราะรู้ว่าพระเจ้าให้อภัยเพราะเรารู้ว่าเรากำลังเติบโต อันที่สี่ทำให้พระเจ้า ทำสิ่งที่อยากทำเพื่อเราเพราะพระเจ้าเห็นว่าชีวิตเรากำลังเปลี่ยนแปลงเรากำลังเติบโตขึ้นนะครับ หลายๆครั้งเรามักจะเข้าใจผิดคิดว่าที่พระเจ้าไม่อวยพรเราเนี่ยเพราะว่าเราดีไม่พอเราทำดีไม่พอ แต่พอเราดูธรรมชาติของพระเจ้ากับธรรมชาติของมนุษย์แล้วจะมีวันที่เราจะทำดีพอในสายตาพระเจ้าไหม ไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มีมันคงไม่มีวันที่เราเล่นบอลได้ดีพอจนไปเตะกับ เจอราร์ดได้มันคงไม่มีวันที่เราจะว่ายน้ำได้ดีพอจนได้เหรียญทองโอลิมปิกได้ใช่ไหมลอเรนมันคงไม่มีวันที่เราจะ วิ่งเร็วพอจนได้เหรียญทองโอลิมปิกได้ใช่ไหมบี ยิ่งกว่านั้นอีกหลายเท่ามันคงไม่มีวันที่เราจะดีพอ ในสายตาของพระเจ้าได้ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราต้องทำดีมากขึ้นมากขึ้นจนดีพอในสายตาพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะอวยพรเรามันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ พระคัมภีร์สอนว่าให้เราคิดอีกแบบหนึ่ง ให้มาสารภาพบาปกับพระเจ้าดีกว่าแทนที่จะเอาพลังเนี่ยไปทำให้ดีพอในสายตาของพระเจ้าแทนที่จะทุ่มพลัง ทำสิ่งต่างๆให้เราดีพอในสายตาของพระเจ้าเนี่ยเอาพลังเนี่ยมาทุ่มเทกับการสารภาพบาปดีกว่า แต่มันง่ายไหมมันก็ไม่ค่อยง่ายเพราะโดยธรรมชาติบาปเราหลอกลวงตัวเองเราไม่ค่อยเห็นความบาปของเรานะครับ โดยธรรมชาติบาปของเราเป็นอย่างนี้ พระเยซูก็สอนสาวกว่าท่านพูดกับพี่น้องได้อย่างไรว่าให้เราเขี่ยผงออกจากดวงตาของท่านแต่ดูเถิดอะไรเอ่ย ไม้ท่อนใหญ่อยู่ในดวงตาของท่านเองเราที่เป็นคนบาปก็มักจะเป็นอย่างนั้นเรามักจะเห็นแต่ปัญหาของคนอื่นเราไม่ค่อยจะเห็นปัญหาของเราเองดังนั้นมันจึงยากที่เราจะสารภาพบาปเพราะมองไปเราก็เห็นว่าตัวเองเป็นไงเอ่ยดีขนาดนี้ เลิศขนาดนี้ทำไมพระเจ้ายังไม่อวยพรเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นปัญหาของ ตัวเราเองเพราะเรามีธรรมชาติบาปธรรมชาติบาปนี่แหละมันทำให้เราเห็นแต่ปัญหาคนอื่นแล้วก็ไม่เห็นปัญหาของตัวเองธรรมชาติบาปมันทำให้เราไม่อยากจะยอมรับปัญหาของตัวเราเอง เราจึง ไม่ค่อยได้สารภาพบาปนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าทุกๆวันเนาะเมื่อเราเฝ้าเปี่ยวเราน่าจะอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างนี้ขอพระเจ้าช่วยให้เรามองเห็นความบกพร่องสิ่งที่พระองค์ไม่พอใจและอยากแก้ไขในชีวิตเราเราน่าจะขอพระเจ้าอย่างนี้ขอพระเจ้าช่วยให้ข้าพระองค์เนี่ยได้เห็นว่ามีอะไรบ้างที่ข้าพระองค์ยังบกพร่องแล้วพระองค์เนี่ยก็อยากจะแก้ไขในชีวิตของ ข้าพระองค์ ผมเชื่อว่าอันนี้แหละเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องละอันนี้แหละเป็นบันไดแรกแห่งการ ก้าวไปสู่การรับพระพรการอยู่ด้วยการนำของพระเจ้ามันเริ่มจากการที่เราสารภาพบาปเริ่มจากการขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยเราเห็นความบาปของเราก่อนแล้วเราก็สารภาพบาป แล้วสิ่งต่างๆก็จะตามมานะครับเราจะเริ่มอยากแก้ไขตัวเองพระเจ้าจะเริ่มแก้ไขเรา ในที่สุดการนำพระพรต่างๆก็จะตามมาแต่ก็เริ่มจากการ สารภาพบาปซึ่งก็ต้องเกิดจากการขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยให้เราเห็นความบาปความไม่ดีของเราเริ่มจากการขอพระเจ้าเนี่ยช่วยเอาท่อนไม้ออกจากตาของเรานะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน